ครบรอบวันมาฆะเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง มาฆะก็เพ็ญเดือน3ขึ้น15ค่ำเดือน3ตามจันทรคติ เราคงทราบกันนะพระพุทธเจ้า แสดงโอวาทปาติโมกข์ คำสอนของท่าน ซึ่งจะมีครั้งเดียว เพื่อการไม่การทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่พระองค์ก็ยังสอนต่อไป ถึงเรื่องความขันติ ว่าความขันติความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เราก็ได้ยินกันมานานนะ อาจจะได้ยินแล้วก็อยู่ใน ตำราอยู่ในพระไตรปิฎก ไม่ได้ถูกนำมาใช้ อาจจะมองว่าเป็นคำสอนที่มัน เก่าแล้ว พระเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 2,567 ปีละ อาจจะไม่เห็นคุณค่า ของคำสอน ยิ่งคนที่เกิดมารุ่นใหม่ๆก็ยิ่งจะไม่เห็นคุณค่า ของคำสอนเท่าไหร่นี่คำว่าขันติคือความอดทนเนี่ย เราต้องนำมาใช้ในการ ดำรงชีวิตของเราด้วย ตั้งแต่เราเด็ก นะเด็กนักเรียนกันมีขันติในการศึกษาเล่าเรียนทั้งนั้นน่ะ แม้ตอนเด็กๆถ้าเป็นวิชาเรียนก็จริงๆลึกๆก็ไม่อยากจะเรียนน่ะ แต่พอเป็นวิชาพละศึกษาเนี่ย เด็กจะดีใจมาก เป็นวิชาที่จะ ไม่ต้องท่องไม่ต้องจำ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องสนใจ นะสบายๆ นี่ก็คือติดความสุขนะไหม นี่การเรียนก็ต้องอดทน ถ้าไม่อดทนไม่ตั้งใจมันก็ไม่สำเร็จ สังขารร่างกายเรานี่ก็ต้องอดทน ต่อความหิวต่อความกระหาย ต่อทุกขเวทนาทางกายยิ่งเราเจ็บป่วยอยู่ผู้ที่มีความเจ็บป่วยผ่านมาแล้วก็ยิ่งจะทราบชัดเลยว่ามัน ร่างกายมันทุกข์ทรมาน เรามีฟันสวยๆงามๆ ถ้ามันมีปัญหารากฟันมันเสื่อมไปประสาทฟันมันตายไป นะเจ็บปวดทรมานเนี่ยทุกคนก็คงจะเคยผ่านมานะอายุ40ขึ้นไป หรือไม่แน่เราบางคนก็ ยังอยู่ในน้อย ก็จะมีประสบการณ์ หลวงพ่อชาเคยมีประสบการณ์เรื่องฟันมากเลย มันทรมานมันเจ็บมันปวดท่านก็เลยให้หมอ ถอนทั้งปากเลย มันอย่าให้มันเหลือไปหลายครั้งเดินทางลำบากยาก ให้ถอนหมด หมอก็กลัวอันตรายถ้าบอกอาตมาจะรับผิดชอบเอง หมอเป็นลูกศิษย์ก็ต้องทำตาม ท่านบอกมันทรมานมากเจ็บปวดมากท่านต้องระงับเวทนาด้วยสมาธิชั้นสูง อย่างเราไป ทำแบบท่านไม่ได้นะอันตรายมาก กำลังของ สมาธิเรายังไม่มี เห็นว่าต้องอดทนดังนั้นเลยเนี่ยบางทีไม่ได้นอนใช่ไหม ไม่ได้นอนหรือคนเป็นแค่ไข้หวัด เจ็บป่วยไอทั้งคืนก็นอนไม่ค่อยได้นอนถ้าอายุน้อยๆยังไม่เป็นไรอายุมากๆก็มีปัญหาละ เพราะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพอสมควรยิ่งจะมีปัญหามาก ขึ้นไปอีก เนี่ยบางทีเนี่ยคำว่าอดทนเราก็พูด แต่ว่า ผู้ที่เป็นเนี่ยก็จะรู้เนี่ย นะว่ามันเป็นยังไง อย่างสมัยก่อนพระท่านเป็นมาลาเรียนี่นะ ก็เป็นมาลาเรีย องค์หนึ่งเป็นมาลาเรียองค์หนึ่งไม่ได้เป็นมาลาเรีย ไข้มาลาเรียมันก็แรง นะมันเจ็บปวด โดนตัวนี่ยังไม่ได้แล้วมันเจ็บ ขนาดนั้น คนที่ไม่ได้เป็นก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะ ไม่อดทนเกินไม่อดทนแล้วมั้ง ถ้าผมเป็นนะเข้าสมาธิมันก็จะหายได้เลย ก็จะ มีความคิดมีกำลังจิตที่ดี แต่ต่อมาองค์ที่ ท่านไม่เคยเป็นก็มาเป็นมาลาเรียบ้างก็ได้รู้จักโอ้มันเป็นอย่างนี้เอง จับเนื้อจับตัวโดนมันไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะเจ็บปวด อีกองค์นึงก็ถามมาอ้าว ตอนนั้นท่านบอกว่าท่านจะเข้าสมาธิหายบอกตอนนั้นมันอาจจะเป็นไข้ธรรมดา ไม่รู้ว่ามาลาเรียเนี่ยมันหนักขนาดไหน บางองค์ก็เป็นหนักมากทีเดียว อย่างนี้เป็นต้น เราอาจจะพูดได้ถึงความอดทนเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้เคยผ่านมาแล้ว ก็ อาจจะไม่รู้จัก หรือบางทีคนเป็นงูสวัสด์อย่างเงี้ยมันก็ทรมานมาก คนเราไม่เป็นเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจกันอย่าไปว่ากันว่าคุณไม่อดทนนะเพราะเราไม่มีประสบการณ์ แต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องสอนลูกหลานนะเพราะเราโตมาแล้ว ต้องสอนลูกหลานให้เราให้มีความอดทน ความอดทนเนี่ยให้มั่นคงเนี่ยเหมือนกับ แผ่นดินทีเดียวไม่หวั่นไหว ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่าคนจะเทของสกปรกของหอมของเสีย อะไรก็ตามของดีของไม่ดีลงไปแผ่นดินก็ เฉยได้ฉันใดเราต้องอดทนได้แบบนั้นแต่เราไม่ใช่จะทำได้เลยก็ต้องค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไป อันนี้บางครั้งอ่ะเราเจอคนที่ไม่ดีในสังคมเราต้องอดทนไหม ถ้าเราอดทนไม่ได้นะเราก็ต้องหลบหลีกไป หาอุบายวิธีไป เพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวก็รับอารมณ์รับรู้อารมณ์ ก็ทำให้ใจเราเศร้าหมองได้ การทำการงานก็ต้องอดทนการปฏิบัติก็ยิ่งต้องอดทนนี่พระพุทธเจ้า เทศสอนโดยตรงกับพระเนี่ย นะว่า ถ้าพระไม่มีความขันติไม่มีความอดทนแล้วก็ไม่ใช่นักปราชญ์ไม่ใช่บัณฑิตต้องอดทน การฝึกอดทนนี่มันมีคุณค่ามากทีเดียวไปอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ได้นะ ทีเดียวมันจะยากมันจะลำบาก อนุมาจารย์ว่าวัดหนองกระพงนี่สอนไม่ได้สอนสมถะวิปัสสนาสอนทรมานสอนฝึกให้อดทน เมื่ออดทนไปแล้วก็เกิด ปัญญาขึ้นมาได้เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้และเกิดกำลังจิตสูงด้วย ปรารถนา จะได้ร้อนก็ได้เย็นปรารถนาเย็นก็ได้ร้อนก็ต้องอดทนเท่านั้นเลย เป็นพระนี่ได้ฝึก ถ้าเราทำตามเราอยากได้อะไรก็ได้อันนั้นก็เราจะไม่เห็นเราไม่เห็นทุกข์ ถ้าเราฝึกฝืนกิเลสเราก็จะเห็นความ ทุกข์ขึ้นมา ในการอดทนนี่อดทนได้หลายอย่างนะ บางทีอยู่กับคนที่ไม่ดีเราก็ต้องอดทนเหมือนกันนะ หรือทำความดีอ่ะ ทำความดีต้องอดทนไหมตื่นแต่เช้าตีห้า บางคนตื่นตีสี่ตีสี่ครึ่งก็ต้องนั่งสมาธิ เราทำวันสองวันก็ทำได้ ถ้าทำเป็นสัปดาห์ทำเป็นอาทิตย์ ทำเป็นเดือนทำเป็นปีเนี่ยเราต้องอดทนทำได้ไหมเนี่ย นั่นเกิดขึ้นมาในโลกนี้ทุกคน ต้องผ่านกันมาทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆนี่อาจจะไม่รู้ว่าความอดทนมันเป็นยังไงนะพ่อแม่ก็สร้างมาให้ทุกอย่างก็เลย ความอดทนค่อนข้างต่ำไป พอเกิดขึ้นมาในกองเงินกองทองบ้างสบาย ทุกเรื่อง ก็ไม่รู้จักว่าความทุกข์ยากลำบากมันเป็นยังไง อันนี้บางคนเขาก็อาจจะไปฝึกนะ ไปฝึกเอาลูกไปอยู่ตาม เป็นลูกน้องเขาบ้าง หรือให้ไปลำบากบ้าง ให้ไปใช้ชีวิตที่ มันขาดแคลนบ้าง เห็นบางทีเศรษฐีก็เอาลูกไป ทำงานลำบากลำบนแล้วก็บอกลูกว่ามันไม่มีอะไรเลยพ่อแม่ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร ลูกก็ ทำตามนั้น แต่พอมารู้อีกทีนึงก็พ่อแม่เป็นคนที่ มีฐานะที่มั่งคั่งอยู่ แต่ต้องการฝึกลูกให้มีความอดทนนั่นแหละ ต่อการดำรงชีวิตการหาทรัพย์สินเงินทอง แต่ที่สำคัญก็มาอดทนของอำนาจของกิเลสเนี่ยอำนาจของกิเลสเนี่ย มันทำให้เราอดทนไม่ได้มันจะมีแต่ความอยาก ต้องการอะไรก็อยากจะได้อะไรก็ต้องการสิ่งนั้น ไม่ได้ขึ้นมาก็โวยวายขึ้นมาก็ได้ เดี๋ยวพอมันมีมาก ก็จะเที่ยวเตร่ไปความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไปไม่ประหยัดไม่มัธยัสถ์ สนุกสนานเพลิดเพลินไปตามกระแสโลก ทรัพย์สินเงินทองก็หมดไปได้ ถ้าผู้ที่อดทนได้เนี่ยนะมันก็มีประโยชน์อย่างมากทีเดียวแหละ พระเจ้าถึงตรัสเอาไว้ว่า ผู้ที่อดทนเนี่ย มันจะเป็นคนที่รักของบุคคลทั้งหลายแต่ผู้ที่ไม่อดทนน่ะย่อมไม่เป็นที่รักของคน ย่อมจะถูกผูกเวรกรรมกัน มีโทษมากมาย แล้วก็ ถึงการที่จะต้องจากโลกนี้ไปก็ ดิ้นทุรนทุรายก็ได้นะ แต่ก็เข้าใจว่ามันทุกขเวทนามันมาก เดี๋ยวนี้คุณหมอก็คงจะช่วยให้มัน ร่างกายเราสงบได้ ระดับหนึ่งที่ไม่มีทุกข์มากนะ เพราะถ้ามีทุกข์มากกับความอดทนก็คงไม่ไหวจิตก็อาจจะเศร้าหมองได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าทำไมพระภิกษุต้องบวชอายุ20 ปีเราเคยมี ความคิดไหมอายุ18ทำไมบวชไม่ได้ ท่านก็บัญญัติว่าอายุ20 ปีเนี่ย สามารถอดทนต่อความร้อนความหนาวความหิวความกระหายได้ เมื่อก่อนพุทธบัญญัติยังไม่มีอ่ะ ก็18ก็บวชได้15ก็มาบวชได้ ปรากฏว่า บวชมาแล้วก็หิวข้าวตอนเย็น มันร้อนก็มีปัญหามันหนาวก็มีปัญหา อดทนต่อทุกขเวทนาไม่ได้ พระพุทธเจ้าจะบัญญัติให้ต้องอายุ20 ปีเนี่ย ถึงจะบวชเป็นพระภิกษุได้ อย่างนี้เป็นต้นมันก็มีต้นบัญญัติมา อดทนต่ออารมณ์ที่มีความขมแค้นได้นะควบคุมเอาไว้ได้ดีนี่แหละ งั้นผู้ที่อดทนเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีสติ ดู รู้ จะไม่ผูกเวรกับใครไม่มีโทษมากมาย แล้วก็ยัง เป็นผู้มีสติ ไม่จะจากตรงนี้ไป งั้นความฝึกความอดทน มีมากทีเดียวดังที่ได้อธิบาย แล้วก็ยิ่งมีเรื่องของนิกายเซนอีกเหมือนกัน นิกายเซนเนี่ย ก็จะสอนในปัจจุบันให้รู้แจ้งในปัจจุบันนะ ให้เข้าใจอย่างชัด คราวนี้พระลูกศิษย์นี่ ก็นึกว่าตัวเองมีคุณธรรมนะเป็นพระบวชใหม่ซะด้วย แล้วก็ศึกษาปรัชญาเซนอย่างลึกซึ้งเลยนะถึงแก่นก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยคงจะได้คุณธรรมละจึงไปกราบเรียนพระอาจารย์เซน ก็กล่าวว่ากับผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาสู่ทางเซนจึงอยากขอร้องให้อาจารย์เนี่ยช่วยชี้แนะ การศึกษาธรรมพิเศษสักหน่อย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานี่แหละเรื่องที่ว่า ล้างจานถูพื้นทำความสะอาด พระภิกษุรูปนี้ก็ไปศึกษามาใหม่นะบวชมาใหม่ อาจารย์เซนอยากจะได้คำสอนที่ลึกซึ้งว่างั้นจะนำไปปฏิบัติเพราะศรัทธากล้ามากแต่ว่าตัวเองก็ปัญญาอย่างน้อย จึงไปถามอาจารย์เซนว่ากับผมก็เข้ามาสู่เส้นทางเซนน่ะ ยังอยากแค่ร้องให้อาจารย์ชี้แนะการศึกษาเป็นพิเศษเลยนะเอาพิเศษเอาเร็วๆเอาไวๆว่าคุณจะทำยังไงจะสามารถบรรลุธรรมได้ พระอาจารย์เซนเจ้าโจเนี่ยก็ถามธรรมดาว่าเจ้ารับประทานอาหารมื้อเช้าแล้วหรือยังนะ ลูกศิษย์ก็งงเลยว่าเอ๊ะมาถามปัญหาธรรมะพระอาจารย์เซนกลับถามเรื่องประทานอาหารแต่ก็ตอบไปว่ารับประทานแล้วขอรับ ขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ พระอาจารย์เซนก็ยังไม่ได้สอน บอกไปล้างจานล้างชามเรียบร้อยหรือยัง ลูกศิษย์ก็ตอบว่าล้างเรียบร้อยแล้ว งั้นก็ไปถูพื้นให้สะอาดสิ พระอาจารย์ก็สั่งต่อไปถึงตอนนี้เห็นไหม ศิษย์เซนนี้ก็หมดความอดทนแล้ว ยังถามอาจารย์เซนอย่างประชดประชันในความไม่พอใจเลยว่าทำไม มาถามเรื่องกินข้าวล้างชามทำความสะอาดพื้น ต้องการหลักธรรมะพระอาจารย์ไม่สอนเลยเหรอเห็นไหมต้องการอาจารย์สอนธรรมะลึกซึ้งท่านสอนอย่างง่ายๆเลย อาจารย์บอกว่าหากไม่ใช่ไปล้างชามถูพื้นแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าจะสามารถบรรลุธรรมได้วิธีใดนะเพราะบรรลุธรรมน่ะก็มีสติ ให้เข้าสู่สภาวะพุทธภาวะ ได้ทุกเวลา ไม่ใช่จะต้องสอนพิธีการอะไรอย่างลึกซึ้งเลยสอนง่ายๆ ให้ไปมีสติในการ ทานข้าวมีสติในการล้างจานถูพื้นถูบ้าน ก็บรรลุได้ นะปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าคนเบียดเบียนกัน เดือดร้อนวุ่นวายมาก ในสังคมปัจจุบัน อย่างนี้ยิ่งจะมี เครื่องมือสื่อสาร ชนิดใหม่มา ให้เราสะดวกสบายขึ้นแต่คนก็เบียดเบียนกัน ด้วยโลกออนไลน์มากขึ้นกว่าเก่าทำผิดมากขึ้นกว่าเก่า มันเร็วมันไวด้วยอยู่แค่ปลายนิ้ว จะดูธรรมะฟังธรรมะก็แค่ปลายนิ้ว จะว่าคนด่าคน เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำว่าบูลลี่คนก็แค่ปลายนิ้ว ซึ่ง ก็ทำบาปได้ติดคุกติดตารางก็แค่ปลายนิ้วนี่เองมันก็อันตรายมากนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังว่าอดทน ต่ออารมณ์ทั้งหลายไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันใช่ไหมพระเจ้านี่คือเป็น อุดมคติ ของพระสงฆ์อุดมคติของพวกเราทุกคนด้วย นะขอให้ตั้งใจและศึกษา ธรรมะนี่ไม่ล้าสมัย ปัจจุบันนี้เราศึกษาก็จะได้เห็นธรรมบรรลุธรรมได้นะเจริญพร